สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับครัวแล้วแต่หญิงอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้หญิงหญิงกับอัน สามีมากินข้าวแลง มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ได้แกงหน่อไม้สด น้ำเขียว ย่วงย่วง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งอีปูดอง ผัก มีผักเกษตรมะมะระขี้นก บักถั่ว บักเขือ ต้มมาม่าจ้า มาจ้า มากินข้าวแลงนำหญิงหญิงก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวแล้วแต่หญิงแฟนเพจ วิจิตาขานยา เด้อจ้า <laughs> มันตกขมะ <laughs>
เอา เงาพี่น้อง จังไม่ หลายเตียบเลยพี่น้องสองนอ สองนอน้อย อืม บักหุ่งเป็นแก้ว
โอ้ฮ้อน นี่อยากกินต้มมาม่า มาเด้อจ้าพี่น้อง ต้มมาม่าใส่ หน่อไม้ฝรั่ง
แม่งนี่
แซ่บบ่ อีปูดอง
แซ่บคือแซ่บแล้วพี่น้องกินผู้เดียวนะ ว่าแซ่บก็บ่กินน้ำหรอก อืม
ถั่วดินต้ม มัน ฝนคือสิเซาตกแล้วล่ะพี่น้อง อีโปมมันฮ้อง
นุ่งเนาะ นุ่งอะไร
มีแต่เว้า โอ้ คือมีแต่กินแท้
เอา เอามามากินเขาเนาะ อืม
อืม ครับ ยำกึดๆดีดี แซ่บไผแซ่บมัน
แล้วขาความครับ
แกงหน่อไม้น้ำสีเขียวๆมีสูตรเด้จ้า
สูตรน้ำยานางบ่สุก หึ
หึ เราเรื่องฝน ฝนลิ้น
ลืมมอง
ได้หยังกินแลงน้อจ้าทักทายกันได้เด้อเว้าสู่กันฟังได้เด้อจ้า เพื่อคาบต่อไปลอกเลียนแบบ เฮ็ดกินคือพี่น้อง กินกับข้าวอย่างเดียวอั่นบ่เป็นแล้ว เอาปลาปิ้ง ใหม่แล้ว
อืม อืม ลืมปิ้งปลาครับผม อืม หลายอย่างเลย อืม มันดำปึ๊ก
พอดี
อืม
พอดี ปลาปิ้ง
อืม
พอดี ผลงานผลงานวันนี้
เฮ้ยประโยชน์อย่างพี่น้องผลงานมันเนี่ย โอ้ย โอ้ย มันฮ้อน ตุ้มน้ำหมด อืม
เค็มดีป่ะ
หวานครับ
ปิ้งปลาใส่เกลือไอโอดีน
อืม
เป็นสิจำอยู่บ่เซา จำเราได้บ้างนึง อืม เฮียก่อน เลยบ่ได้กินคำใหญ่ครับ
อืม แกงสดน้ำอีกแล้ว
มากินตอน อืม
จับน้ำเนาะ ความฟ้าห้อง อืม โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่
เผ็ด ดีปะ อืมฝนตกอีหลี
ลูกโดดก็มี
ลินมาละ เมียโดดได้จังไง ลูกโดดพอแห้ง
ผมอย่างไม่ต้องยุ่ง ไม่เอาไว้กับบุยู
อืม อิ่มเลยเด้ช้าง ให้เราเอาผู้เดียวเลยมัน
อืม
<laughs> เป็นไง
รู้จัก
เว้าหลายบ่ได้ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
เพิ่นว่าอย่างงี้อย่างงี้มาพี่น้อง หัวก็มี แจ๊ะแจ๊ะมา
ถือกินสุย
ปลากระตัวบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าก็ กินผู้เดียวก็ซ้ำนี่พี่น้อง กินหลายคนก็สิออกมาหลายอยู่ มันว่ากินผู้เดียว เฮ้ยมันตัวเดียว มันก็จวดดี
ยุงหลายกว่า <laughs> ยุงกินเลือดหลายกว่า
เราจังหูดนี่เลย อืม
ไล่ยุง ยุงยุงหลาย พี่น้อง เอาไว้ทำนี่ก่อนเด้อจ้า ความยุง ยุงหลายแฮง
ฟ้าฝนมาแค่เพิ่น
สวัสดีค่ะ